โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ
อ๋อ
ท่านผู้ชม ตามติดตามดูช็อตนี้
ถ้าถ้าโดนล่ะ ถ้าไม่โดนให้อะไรผม
ฮะ ถ้าไม่โดนก็ไม่มี
เบียร์ขวดหนึ่งไหมถ้าไม่โดนอ่ะ
เอาได้ดิ
ถ้าโดนถ้าโดนขวดหนึ่ง
เอาเนี่ย
ถ้าโดนถ้าโดนผมให้ขวดหนึ่ง
โอ้ย โดนนะครับโดนนะครับ
ได้ได้
โอ้ย
บอลลง นักดัก
โอ้ย
อุ้ยเกือบ
เออ
เนี่ย
ฮะ
สุดท้ายก็คือในกูพามได้ดิ
ได้วัดได้วัด
ได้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 คนละแก้วไปเลย
อืม
เดี๋ยวผมเอาคืนให้ ไปเลยดิ
ยิงแบบ sniper มันจะโดนไหมวะ
Test
ถือ
เหลืออีกยี่สิบนาทีเด้อ
เราก็จะพามาดูนะครับเบื้องหลังนะครับ วันนี้เราเราเล่นบรรยากาศธีมงานวัดนะครับ เราเล่น เราเล่นบนรถเนี่ยครับ บนรถเวทีของเรานะครับ อันนี้อาจารย์ฟอยนะครับเล่นมือคีย์บอร์ดครับ อันนี้เราเล่นอยู่ข้างบนเวทีนะครับ เรากำลังจะเตรียมตั้งของกันนะครับ ซ้อมเพลงอ่าวันที่สิบห้านะครับ แต่เล่นวันที่สิบหก ตอนนี้ก็กำลังจะขณะนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เราก็ จะมาตั้งของกันแล้วอะไรเงี้ย บรรยากาศหน้าเวที <laughs> กำลังเตรียมงานกันนะครับ เตรียมงานหนึ่งวันนะครับไลฟ์สด เอ่อเป็นการ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อเอามานำมาใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับวันนี้ นี่พี่ชัด มือมิกของเรา อ่ะเดี๋ยวเราไปขน ขนสแตนก่อนตอนนี้ เดี๋ยวหาทางไม่เจอ นี่บรรยากาศบนรถเวทีข้างบน แอร์เย็นขนาดไหนอ่ะ มีควันออกมาเห็นไหมไม่รู้เห็นเปล่า มีไอออกมาแอร์เย็นมาก เห็นได้ยินเสียงลมปะ มีลมออกมา มีควัน มีไอน้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ไปไปเก็บไปเอาสแตนห้องซ้อมก่อน มีห้องน้ำ ห้องน้ำนึกว่าอยู่ในห้างครับห้องน้ำ ปิดไว้ก่อน นี่ห้องซ้อมเราครับห้องซ้อมก็จะรกหน่อยนะครับ เพราะว่า เราเอ่อใช้ในการ ทีมขนเขาใช้ห้องนี้เป็นที่เก็บขนชั่วคราวนะครับ ก็จะรกๆหน่อย เดี๋ยวเราจะมาขนสแตนไป เดี๋ยวขออนุญาตขนสแตนก่อนนะนี่เรามาดูครูเก่งตั้งกองนะครับสวัสดีครับครูเก่งครับ
สวัสดีครับ ช่องอะไรครับนี่ช่องอะไร
ช่อง เต้ย เครื่องเป่าเสียงอีสานครับผม
กี่ซับแล้วครับช่องพี่เต้ย
หนึ่งพันเท่าไหร่แล้วนี่แหละครับ
จานยิ้มยิ้มว่าไทยว่าจานยิ้มยิ้ม ว่า
ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วย
ตั้งกองยังไม่เสร็จครับ
ครับ
สองนอนไปทั้งใดบุนี่ท่านได้เสด็จมาอยู่สองนอน
<laughs> อาจารย์ชิดกับอาจารย์มอด กองใช้ของ มิตรดำนะครับ
คือนึงเลยเหรอ
เรียนเขาจะไว้สัปดาห์
นี่ลายเซ็นอาจารย์ชิดไหมครับ
อืม
บอกเพื่อนเขาให้เขาไทยคิดอะไรกันมา
บอกไม่บอก
ระยะ ระยะพอเขียน
คนหนึ่งว่าวิ่งคนหนึ่งใจกิน
ไทยคิด
โอ้
รับจานครับ
ว่า
เสียงเสียงอีสานนี่เขาว่าดับเดิมเนาะ เขาหยอกเครื่องเสียงเนาะเขาไม่ได้ยก
แต่ว่าไอ้ พี่ไปเอ็ดทุกเดียวหมดนะ
เราไม่ได้ว่าอันดับหนึ่ง
ยืนหนึ่งในวงการเนาะ
ยืนหนึ่งในวงการผู้เดียว
สองคนก็ว่าสองอันดับสอง
ลูกน้องลูกลูกน้องยางว่านั่งอยู่นี่เฮ็ดรถได้ที่ประสีวัคซีนว่าเฮ็ดรถได้
เดี๋ยวเรา พักเรื่องเว้าพื้นกันนะครับแล้วเราไปดูเวทีข้างหน้ากันดีกว่าภาพจากข้างหน้านะครับผม นี่นี่บรรยากาศเลยโอ้ ธีมงานวัดเลยนะครับ อันนี้ยังแค่ส่วนหนึ่งอยู่นะครับแค่ส่วนหนึ่งยัง ยังไม่ได้จะเต็มครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ใส่แสงสีเสียงนะครับตอนนี้ สตูบรรยากาศสตูของเรา เดี๋ยวจะมีซุ้มอะไรอีกนะประมาณนั้นอ่ะจะมีซุ้มไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับเผื่อใครได้ เลขเด็ดนะครับผม ตู้ อู้หนาว หนาวแล้วตอนนี้ โอ้ ได้ยินเสียงลมไหม แล้วมันอะไร ไว้คอยติดตามนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปตั้งของต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรก็จะถ่ายเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ อาจารย์มานะ <laughs> นี่นักดนตรีเริ่มมาครบแล้วนะครับผม เครื่องเป่าจะอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้ <laughs>
เอาแล้วเนี่ย
อันนี้ตอนนี้พี่วิก็มารอซ้อมครับพี่ชัดก็เตรียมความพร้อมอยู่ แม่เป้าของเรานะครับ แม่เป้าของเรา ตอนนี้กำลัง check sound อยู่นะครับ ตอนนี้กำลัง ไล่เช็คทีละเครื่องดนตรีอยู่นะครับ
ลงซ้อนชาบเลย
เพลงอะไร
คีย์เมื่อกี้ไม่รู้คีย์
ในเรา
ว่ามีขาตั้ง
สั่งอยู่กำลังมา พามาดูบรรยากาศเบื้องหลังนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ พี่จัดก็หัวหมุนเลยครับทำคนเดียวนะครับ เครื่องเสียง รอพี่ชัดเช็คก่อนพี่ชัดกำลังไล่ นี่วันที่สิบหกแล้วนะครับ วันนี้วันที่สิบหกวันเล่นจริงนะครับ นี่บรรยากาศ บรรยากาศกัน มียิงปืนด้วยนะครับวันนี้ ใช่ไหมพี่ฟิล์มวันนี้ขายอะไรพี่ฟิล์ม
มีข้าวจีมี ที่ยังไงวะ มีข้าวโพด แล้วก็มีมัน
อันนี้ขายจริงเลยใช่ไหม
ขายจริงขายจริง นั่งข้างเทิงกีฬา
สาวน้อยตกน้ำ
เอาพวกนี้อยากไปยังไงวะ
ตรงหน้าเวทีนี่ บรรยากาศข้างหน้ามีตากล้องเนี่ยครับ ลูกชิ้นจริงนะครับลูกชิ้นจริงถ่ายจริง สาวน้อยตกน้ำข้างหน้า อาจารย์ช่างนักดนตรี เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่า บรรยากาศเหมือนอยู่งานวัดจริงๆเลยครับตอนนี้ นี่ ขาไม้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาขาไม้ก่อน บรรยากาศข้างล่าง นักดนตรีเล่นนะครับ นะขอสักมันแม่นนะแม่นขอมันแม่น
โอ้ย
โอ้ยอะไรนี่อะไรนี่ ไหนคุกเก่งขอเก่งนะ
เอา มันตั้งยิ่งอยู่ไปแล้ว
โดนไหมดอกเดียวโดนไหม
โดนแต่ว่าไม่ล้ม <laughs> ตัวแดงๆบ่ล้มดอกเบิ่งส่งตัวเหลืองๆ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ
อ๋อ
ท่านผู้ชม ตามติดตามดูช็อตนี้
ถ้าถ้าโดนล่ะถ้าไม่โดนให้อะไรผม
ฮะ ถ้าไม่โดนก็ไม่มี
เบียร์ขวดหนึ่งไหมถ้าไม่โดนอ่ะ
เอาได้ดิ
ถ้าโดนถ้าโดนขวดหนึ่ง
เอาเพียง
ถ้าโดนถ้าโดนผมให้ขวดหนึ่ง
โอ้ย โดนนะครับโดนนะครับ
ได้ได้
โอ้ย
บ่ล้ม นักดัก นี่ถือทำไม
อ่ะพี่นิวฉายาอะไร
เอาตีน้ำเงินไม่ได้
ถือเยอะมาลงอยู่ อุ้ยแต่จะรู้เรื่องกันแท้ เอาเรื่องของมันติดกันด้วยกูข้านเอาขึ้น
นี่บ่ลงเนาะ บ่ติ่งเลยเนาะ
อันอันตัวไหนบ่ติ่ง
บ่ติ่งเลย ตัวสีน้ำเงิน
ตัวสีน้ำเงินเนี่ย
แม่
โอ้ย
ของรางวัลตุ๊กตายาง อร่อยไหมครับ
ดูดูวิธีการการใส่กระสุน
อ่าดูวิธีการใส่นะ
ใส่กระสุนนะครับใส่กระสุนไปแล้วแล้วก็
อ้าวเมีย
เนี่ยไงชวนไง
เนี่ย
เอาให้โดนดิ
ชวน ไงชวนไง
โอ้ยบอลลงยังเทือไปอ่ะนั่นน่ะ
ลมน้อยเปล่า
เออ ไงชวนเลย
เราจะมาเปลี่ยนเป็นกับเป็นกระบอกสั้นนะครับ
ตัวแดงตัวแดง
มันเป็นยังไงกระบอกสั้นนี่
ไงชวนโอ้
ว่าไงนะ
ไงเครื่องเดียวนะ
เออ
นี่ดูนี่
มาคือเก่า
นี่นี่
โอ้ย
อุ้ยเกือบ
เออ
เนี่ยไงชวนไงชวน
ไม่ทันขอขอใหม่ดิขอใหม่
สามตัวแล้วสามตัวแล้ว
ปืนสั้นไม่ใช่แนว
ตัวนี้ตัวที่แดงตัวนี้ถือยิ่งประมาณสี่เทียน ไม่ทันลงอยู่
โอ
ตัวตัวสีแดงสีแดงสีเดียวก็
้
นี่ตัวมันนอนอยู่นี่
นี่โดนแล้ว
โดนโดนโดนเลยเหรอ
ขอขอสักลูกขอสักลูกพี่แซกโดนโดนเอาให้โดนนะ
ฮะ เอาให้โดนเหรอ
อุ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเขาโดนไปแล้วอ่ะ
เจ้าลงจากตัวไหม
ลงตัวเดียว
ลงยากอี
เฮ้ย
เขาให้ยิงตุ๊กตาไปยิงเหล็กกู
เฮ้ยเดี๋ยวกูกูกูเล็งโดนไอ้กูเล็งไอ้ทำมันโดนแล้วนะเมื่อกี้
อุ้ยเกือบ
นี่ในสามตัวเลยได้ตุ๊กตาเลยตัวไหนมัน
ดูดูลูกนี้นะครับ โอ้บอลลง
อ่ะ
ฮะ
สู้ต่อก็คือในกูความได้ดิ
ได้วัดได้วัด
ได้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 คนละแก้วไปเลย
อืม
เดี๋ยวผมเอาคืนให้
ได้เลยดิ ยิงแบบ sniper มันจะโดนไหมวะ
Yes
ถือ
เหลืออีกยี่สิบนาทีเด้อ